จับมาจับ
นี่สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็สิมาติดจักจูบน้ำเอาปลาเอานี่น้ำเอาปลาเออกล้องกระยับมาแน่ไว้กล้องใกล้ๆเด้อ
มันมีปัญหาบ่จ้ะเนาะ
โอ้ตาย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 
ใส่มันเต็ม
ประคอประคอจะมีปัญหาเนี่ยน้อยหนึ่งจักนี่ก็ได้จักน้ำมันแอสซันพี่น้องเอ้ยเป็นจักที่ซื้อมาใหม่ในราคาประมาณเกือบจะเข้าสิบล้านหมดแล้วงุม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 อย่างเดียวถามงุมถามมือกองกระยับลงมาเนี่ยตีมือกองก็นั่งพิงนิ่งอยู่
แบบนี้ต้องมาพิงเลย
มือใหม่มือใหม่มันก็โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราเจ้าเจ้าจอดยางรู้ว่าพี่แน่มือกองมือกองต้องแนะนำแนะนำหนึ่งเนี่ยมือใหม่เออเห็นประคออยู่บางยานเนี่ยต้องคิดอยู่หน่อยหนักหนักขึ้นเลย
ใช่ไหมถ้าอ่านก็ต้องใช่ไหม
ธรรมชาติเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะแต่ขั้นต่อไปนี่ขั้นว่าดูดบ่ได้ก็สิได้ซะแหละ
เห็นบ่ใช้มือเดียวก็สิเท่แล้วเนาะจังนะ
เฮ้ยพระเจ้ามือกองกะกะที่แข็งเลยยางยางมาแบบนี้นะนี่เนาะเครื่องจักรเฮานี่ก็อยากติดขัดแหน่หน่อยหนึง
ป้าสิออก ไม่ได้เดบาน
มันมันไปมันบ่อยู่
อ๋อนั่นชุบเลยนั่นชุบเลยลง
คืออะไร
บ่ได้ของบ่นะ
สบายดีพี่น้องสบายดีเหนื่อยเนี่ยแต่ว่าอยากต้องอดเอาหน่อยหนึง
บ่ได้บ่
นี่คือจักรเนาะที่ซื้อมาใหม่
บ่ได้อีกบ่ล้มบ่ มันจะลง
จักรที่มีความแห้งสมควร
โอ้ยได้เลยนะ
ขัดของทางเทคนิคหน่อยหนึ่ง
อืมพักเบรกก่อนนี่
พักเบรกพักเบรก
อ๋อใช่ นั่นพวกออกนะมันยาเนาะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
นี่
ใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่
มันบ่มีผ้าเนาะล้อมไปทอตัวนั้นเนาะ
อาจสิบ่เห็นตัวเองไปได้เพราะว่าเอามือจับกล่องเอง เพราะมือกล่องเขากับมือใหม่เขาบ่ถนัดเขาต้อง ทำงานเองแน่นอนหนึ่ง เป็นการตลกเฮฮาเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศ สดๆยางมาแต่บ้านพี่น้องเลยบ่ได้ดำเลยด้วยบ่มีรถขี่ ก็ได้เป็นยูทูบเบอร์ก็สิซื้อยนต์พุ่นแล้ว
บ่มีไฟเนาะมาต่อยแล้วข้างตัวนี้ออกมามันอยู่ตรงนั้นออกประเด็นของผม
มีมีมีกาแฟก็เอามา
เออ
เอาบ่
อ๋อ เริ่มตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้ทางออก
เดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็นๆพี่น้อง ใจเย็นๆ
จำกันบ่ตัวนี้กับตัวนั้น ปากมัน
ตัวนี้ล่มอยู่ตัวนี้
บ่นะปากปากตัวนั้นนะ
ปลาตัวนี้บ่ครับ
บ่ มันไหนปากน้ำเจ้ากับปากตัวนี้จำกันบ่มาพี่บ่
สำคัญ
เอาพอได้ว่าค้างออกนะ
สำคัญกับปลากระตุกเลยเป็นเลย ปลากระตุกตัวนี้เอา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 เครียดเลย
ได้บ่ จะได้รุดก็เป็นให้อีก
เอา
มีมีบ่มีมีมี มีมีบ่
มีอยู่
มีโค
คนเดินดิน ยังเล่า ไม่ต้องเสียของเม็ด นี่พี่น้อง อาวุธ บ่แม่นอาวุธเถื่อนแต่มันเป็นอาวุธใส่ซอย
อ่ามันโอ้บาดมือมา
มันเป็นกองแถหน่อยหนึ่ง
โอ้ มันก็ไม่บอกเลยใจร้อน
พี่น้อง อยากงุ่มอยู่พี่น้องแต่ว่ามันมือเดียวเพราะเขาเป็นเป็นทั้งมือกล่องเป็นทั้งนักแสดง ใส่คุ้มค่าเลยงบประมาณน้อย
ข้างไพ่อยู่ในตัวนี้เนาะ ว่าบ่
ฟังไป บ่ได้นะ
ได้ยืดได้
ตัวนี้มันมันล่มมาตัวนี้
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ล่มหางหายเลยนะ
วันนี้ก็สิได้ พักเบรก
ปล่อยเด้อนี่เป็นตาย้าน